ว้าว คุณนุ้ย อ๋อปักใต้แน่ชื่อนี้นุ้ยเนี่ย หนังหนังบักตือ หนังอะไร หนังอะไรหนังตะลุงเหรอ เออ หนังบักตืออีสานก็เอิ้นหนังบักตื้อ <laughs> นุ้ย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 โอเคนะครับโอเคเข้าใจตรงกันนะครับคุณนุ้ย ถามจริงๆเธอลุงหงอก ลุงรักษาใครหายสักคนยัง รักษาใครหาย รักษาใครหาย ไม่เคยครับ ไม่เคย ไม่เคยรักษา มนุษย์แล้วมนุษย์หายไปไม่เคยครับ น่าน่าน่าเออ มีแต่รักษาให้มนุษย์อยู่ อยู่เย็นเป็นสุข นะ นะครับนะครับ คงเข้าใจผิดมากกว่ามั้งคุณนุ้ยฮะนะ ผมว่านะ คงจะผู้คนเป็นโรคนั้นโรคนี้สารพัดร้อยแปดโรคตามที่ได้ยินได้ฟังมาตลอดชั่วตั้งแต่เริ่มเกิดมาถึงนาทีนี้ อ่าไป ไปอะไร ไปติดหนึบอยู่กับภาษาคำว่าเป็นโรคนั้นโรคนี้ก็รักษา หายไหม โอเคไหมครับก็เลยติดภาษาตัวนี้คำว่ารักษาหายไหมเนี่ย ประมาณนั้นหรือเปล่าไม่ทราบครับ ถ้าลุงเดานะ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า นะก็เลยใช้ว่าลุงรักษาใครหายไหม หรือถ้าบอกว่าถ้าจะให้ตรงนะรักษาโรค ใดๆนั้นหายไหมใช่ไหม ถ้ารักษาใครหายไหม ลุงตอบว่า ลุง ลุงไม่เคยรักษาใคร แล้วก็คนคนนั้นเขาหายไปเลย แปลว่ามอดม้วยมรณังเสร็จแล้วหายไปเลย พอเข้าใจภาษาลุงเนาะ แต่ถ้าเป็นโรคยังไงลุงก็ไม่ยอมรับคำว่าโรคนะครับที่เขาว่าลุงไม่ยอมรับเด็ดขาดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โรคใดๆที่เขาว่า ลุงไม่ยอมรับแน่นอน โอเคนะใครยอมรับก็รักษากันเอาเองก็แล้วกันเอาละทีนี้กลับมาเข้าสู่เป้าหมายของ ลุงหงอกและคุณนุ้ยให้ตรงกันนะว่า มนุษย์เราถ้าหากว่ามีคำว่าเจ็บปวดนู่นนี่นั่น นะเขาบอกว่าโรคนู่นนี่นั่น แต่เราบอกว่าอาการอาการเจ็บปวด ลุง ทำหน้าที่เพียงให้อาการเจ็บปวดของมนุษย์เหล่านั้น หายไป เท่านั้นเอง ถามว่ากี่คน ไม่มีสิทธิ์นับประเภท นะนะนะ ลุงก็มีสถิติเกินกว่าหลายหมื่นคนกันแล้วกัน ทำมาตั้งแต่ปีสี่สิบ ถึงนี่มันปีหกสี่ใช่ไหมครับ ลองนับซิมันกี่ปี นั่นแหละครับประสบการณ์ตรงของลุงนะฮะส่วนคุณนุ้ยเพิ่งจะมารู้จักลุง ที่หน้าจอ ถ้าดีแล้วนะฮะที่มารู้จักที่หน้าจอนี้ดีแล้วล่ะเพราะว่า มันจะได้เชื่อมโยงกัน อะไรที่ไม่เข้าใจ กันแหละกัน มันก็จะมีการเสริมสร้างให้เกิดคำว่าเข้าใจเกิดขึ้น ระหว่างคนในแต่ละรุ่นนะครับ นะ ของลุงมันก็งอกกันเนาะอ่า อ่าส่วนทางด้านคุณนุ้ยน่าจะ ประมาณไม่เกินสามสิบมั้ง อย่างนี้เป็นต้น ใช่นะก็แลกเปลี่ยนกัน ในลักษณะลุงรู้สอง ลูกหลานรู้หนึ่ง หรือถ้าเป็นเรื่องของไฮเทค เครื่องมือเครื่องใช้พวกนี้มือถือไม่ถอย ลูกหลานรู้สองลุงก็รู้หนึ่ง แล้วมาบวกกันรวมกันก็จะเป็นสาม ทำนองเดียวกันนะฮะเรื่องของ การเยียวยารักษากันและกัน เขาว่าโรค เราไม่ยอมรับ นะเขาว่าเชื้อโรคลุงจะไม่ยอมรับคำว่าเชื้อโรคนะ แต่ลุงยอมรับแต่คำว่าสัตว์โลก สัตว์โลกมีขนาดเล็กกระจิ๋วหริวริ้วริ้ว จนทั้งใหญ่เริ่มเทิม นะ ตัวใหญ่ ต้องสงเคราะห์ตัวเล็ก เอื้ออาทรตัวเล็กตัวเล็กต้องอาศัยตัวใหญ่นะให้มีแนวคิดอย่างนี้ครับท่าน เหมือนคนเกิดก่อนต้องสงเคราะห์คนเกิดทีหลัง คนเกิดทีหลังก็ลองเดินตามดู ประมาณนั้นครับแล้วก็จะรู้ว่าระหว่างคนเกิดก่อนและคนเกิดทีหลังก็จะตามกันไปในลักษณะของการสร้างสรรค์จรรโลงโลกนี้มันจะน่าอยู่น่าอาศัยมากยิ่งขึ้นนะครับรวมทั้งคุณนุ้ยด้วยนะครับหวังว่าคงจะ get into ระหว่างรักษา คนกับกำจัดอาการไม่ดีจากมนุษย์โอเคนะครับจบข่าวท่าน